มาแล้วจ้า แมงกะพรุนดองซีอิ๊ว ฉันดองเองจ้ะ ว่า mission วันนี้จะ complete หรือว่า mission fail แต่ว่าสีคือจูจีเลย อุ๊ย ตื่นเต้น Mission complete อร่อยมาก หวานกำลังดี เค็มกำลังดี เลิศถูกต้อง Mission complete จ้ะ อร่อยมาก แมงกะพรุนดองซีอิ๊ว The best อร่อยมาก